สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูค่ะจะมาจะมาทำอันนี้ให้ดูนะคะ การเรียนรู้กับภาษาไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อีกา อ่านว่าอา แล้วก็อีกา มาอา แล้วก็อีอา มาอ่านว่าทุ่งหญ้าค่ะ แล้วว่านา แล้ว มีตอต่อไปก็คือ คูตา แล้วก็ต่อไปก็คือ พาไป มาต่อไปก็คือ ตา คุณนา อันต่อไปก็คือนะคะอีกาค่ะ อันต่อไปก็คือ ปลาไผ่ อันต่อไปก็คือ นาปลา หามา หาจานะคะ ส่วนอันต่อไปก็คือคุณตา ราชา แล้วก็อันต่อไปก็คือพาไปนะคะ ราชา แล้วก็คุณตานะคะ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ